กลับมาในช่วงที่สองครับของรายการ
Sport Insight ครับผม
ช่วงนี้ช่วงอะไร
อ๋อสภาแฟนคลับ
มาแล้ว
ครับผมห้าเทคแล้ว
ห้าเทแล้วครับ
รั่วมากเลยวันนี้เนี่ยเห็น
อากาศร้อนอากาศร้อนสู้แดดไม่ได้
ผู้ชายเยอะ
อ๋อผู้ชายเยอะ
เข้าทางเข้าทางเลยวันนี้มีอะไรตื่นเต้นบ้าง
เอ๊ะ ผมร่วง
ผมร่วงด้วยโอ
ไม่ก่อนที่
้
ความ
จะไปดูในสนามกันเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะ
ใช่
ใช่มีกิจกรรมดีๆจากผู้
คะมีมุกใช่
อืม
สนับสนุนต่างๆ
ใช
ใช่
่
มาแล้ว
ใช่ ในช่วงอะไร
โอ้แต่จะพาแฟนคลับ
ส่งแล้วส่งแล้วอย่าลืมชัวร์ครับ
เกือบไปไปดูดีกว่า
ฉีกกรอบเดิมๆให้ชีวิต
ช่วงโอสถสภาแฟนคลับสัปดาห์นี้ครับจะพาไปดูฟุตบอลที่เพิ่งเตะกันไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับก็คือโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีครับจะพบกับการท่าเรือไทย เอฟ ซี แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูบอลกันในสนามนะครับนอกสนามเขาก็มีกิจกรรมมากมายครับให้ผู้ชมที่เข้ามาชมฟุตบอลนัดนี้ได้ร่วมกันรวมถึงกิจกรรมดีๆจากผู้สนับสนุนทีมด้วยครับ
สำหรับแฟนๆของโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีนะครับนี่อยู่ในมือผมแล้วครับนี่คือบัตรแน่นอนครับบัตรประชาชนมาไม่รู้นะฮะในนี้ครับ สิทธิพิเศษอันนี้เนี่ยถ้าทำสมัครแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้นะคะก็คือจะซื้อของในช็อปในลด สิบเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าแบบ สี่ร้อย บาทจะได้ตัว gift set box แล้วก็จะมีฟรีทันทีก็คือผ้าพันคอของสโมสรนะคะ เรายังมีการสมัครสมาชิกที่เป็นบัตรพิเศษอีก คือเป็นแบบตั๋วปี all season นอกจากคุณจะได้เซ็ตของ สี่ร้อย นี้แล้วนะคะ คุณก็ได้เพิ่มก็คือลูกฟุตบอลอีกหนึ่งลูกทันที คุณสามารถเข้าชมนัดเหย้าของทีมที่ของเราที่นี่ในสนามเหย้านะคะ ตลอดฤดูการแข่งขันของไทยลีกถึงสิ้นปีฟรีทันที โดยไม่ต้องเสียบัตรค่าเข้าชม ห้าสิบ บาทเลยค่ะ
ครับผมเมื่อเห็นแบบนี้แล้วก็รีบมาสมัครครับไหนๆก็ไหนๆพี่ผมขอขอบคุณครับผมขอหมดเลยนะครับพี่ ไปแล้ว
ทั้งหมดก็คือพันสอง
มาต่อที่การแข่งขันฟุตบอลเลยนะครับที่สนามอบจสระบุรีครับพลังเอ็มโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีได้ลงเล่นในบ้านนัดแรกพบกับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไทย เอฟ ซี ครับที่นัดแรกบุกไปพ่ายประตูทนองมาหนึ่งประตูศูนย์ครับในส่วนของบรรยากาศของสนามอบจสระบุรีในเกมนี้แฟนบอลทีมเยือนสิงห์เจ้าท่านี่ก็ขนกันมาให้กำลังใจทีมรักอย่างหนาตาเช่นเดียวกับแฟนบอลของทีมพลังเอ็มครับที่ให้ความสนใจกับเกมในบ้านนัดแรกอย่างคับคั่งครับ สำหรับผลการแข่งขันในนัดนี้นะครับ ทีมเจ้าบ้านก็สามารถเฉือนชัยไปได้หนึ่งประตูศูนย์ครับจากการหลุดเข้าไปซันโวของคับฟ้าบุญมาตุนครับมิดฟิลด์ดาวรุ่งคนนี้ครับก็เป็นประตูโทนนะครับให้ทีมพลังเอ็มประเดิมสนามนัดแรกด้วยการยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กับสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือไปเป็นนัดที่สองติดต่อกันครับ
ผมก็อยู่กับคุณทัชรินทร์โอสถานุเคราะห์นะครับเป็นผู้จัดการทีมของโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบสระบุรีเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกแล้วก็มี feedback ไงกับเกมบ้างดีกว่าครับ
ครับสำหรับวันนี้เราก็เล่นได้ น่าประทับใจนะครับ เป็นเกมที่สนุกเกมหนึ่งนะครับทางท่าเรือก็เล่นได้ดีมากทางทีมเราก็ ก็อย่างที่ทราบเราชนะไป หนึ่งศูนย์ นะครับ วันนี้ก็อย่างที่เห็นแฟนบอลที่จากสระบุรีแล้วก็เต็มอัฒจันทร์นะฮะ ก็เราก็ตอนนี้เราเตรียมทีมให้พร้อมเพิ่มความพร้อมมากกว่านี้นะครับ ซึ่งพูดจริงวันนี้ทีมเราเนี่ยจริงๆความพร้อมประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองยังไม่ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าแมตช์หน้าคอยเอ่อติดตามดูเราคงจะเล่นได้ดีกว่านี้ครับ
แล้วมีอะไรจะฝากถึงแฟนๆที่มาชมเกมที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านแล้วก็จะเชิญชวนให้เขามาชมเกมในนัดต่อไปว่าไงบ้างครับ
ครับก็อยากเชิญชวนแฟนๆแฟนบอลนะครับทั้งทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่สระบุรีเนี่ยอยากให้ติดตามผลงานของเราเพราะว่าปีนี้เราตั้งใจกันมากนะครับแล้วก็งบประมาณซึ่งซึ่งซึ่งเราเราก็ทุ่มลงไปพอสมควรนะครับแล้วนอกจากนั้นก็จะมีพวก souvenir พวกอะไรต่างๆที่อยากเชิญชวนมาติดตามดูกันครับ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณทัชรินทร์สานุเคราะห์มากครับขอบคุณครับ
อาจารย์คะอาจารย์มองรูปเกมในวันนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับการเล่นของผู้เล่นคะ
อ่าพูดถึงรูปแบบวิธีการเนี่ย ถือว่าดีครับ
ค่ะ
อ่าเพียงแต่ว่าการปฏิบัติบางครั้งเนี่ยมันก็มีผิดพลาดกันธรรมดาเพียงแต่ว่ามันผิดพลาดเยอะไปหน่อย แต่ในขณะเดียวกันบางสถานการณ์ก็ทำได้ดีมากนะก็ถือว่าวันนี้วันนี้น่าพอใจในเรื่องวิธีการ
และการเตรียมตัวสำหรับนัดต่อไปล่ะคะอาจารย์
เตรียมตัวนัดต่อไปก็ ก็จริงๆเนี่ย การเตรียมตัวเนี่ยพื้นฐานนั้นเราเตรียมตัวไว้แล้วเยอะแล้วครับเตรียมตัวนัดนัดต่อไปเกี่ยวกับแท็กติกเจอกับแบงคอกยูไนเต็ดเนี่ย ก็คงอีกสักพักสักวันแล้วค่อยว่ากัน
รู้สึกยังไงกับฟอร์มการเล่นของตัวเองตอนนี้คะนัดนี้
ก็รู้สึกมั่นใจขึ้นครับ ก็คือซ้อมมานานก็คือทุ่มทุ่มเทเพื่อแมตช์นี้ เป็นแมตช์แรกก็ก็ดีใจครับที่สามารถทำประตูให้ทีมชนะได้ในวันนี้
ค่ะให้เชิญชวนแฟนรายการนะคะไปดูนัดต่อไปที่เจอกับแบงคอกยูไนเต็ด
ก็แมตช์หน้าครับวันที่หกวันอังคารนะครับ เจอแบงคอกยูไนเต็ดก็คือที่สนามสระบุรี ก็คืออยากให้แฟนบอลมาช่วยกันเชียร์ทีมโอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ สระบุรีนะครับ
ในฐานะกัปตันทีมพี่เจตมองเกมนี้เป็นยังไงบ้างคะ
เกมนี้เราเราเราตั้งเป้าไว้ว่า ต้องสามแต้มเดียวครับอยู่ในบ้านเราแล้วก็เป็นแมตช์แรกด้วยว่าต้องต้องเอาให้ให้ให้แฟนบอลประทับใจครับ
ก็อยากให้เชิญชวนแฟนๆบอลนะคะมาดูในนัดต่อไป
ครับแมตช์ต่อไปก็ก็เตะในบ้านด้วยก็เชิญชวนแฟนบอล สระบุรีแล้วก็ใกล้เคียงครับช่วยมาเชียร์โอสถสภาสระบุรีเยอะๆหน่อยครับเพราะว่าจะได้เป็นกำลังใจให้ พวกเราทุกคนครับ
โอ้โห
เยี่ยมเป็นไง
ผลเป็นไง
ก็โอสถสภาร้อยห้าสิบสระบุรีของเราก็เปิดสนามสวยเปิดฤดูกาลด้วยการเอาชนะการท่าเรือไทยเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
ค่ะ อ่าเห็นไหมพิสูจน์ได้เลยว่าพี่นันไม่ใช่แรง
ใช่ ไม่ใช่หรอกเพราะว่ามีนิกกับพี่บีมาด้วยไงถึงชนะถ้าพี่บีมาถ้าพี่นันมาคนเดียวก็เหมือนเดิมอะ
คราวนี้มาดู อ๋อทำไมพูดอย่างนี้ล่ะแต่พี่บี
เนาะ แล้วแต่พี่บีไปไหนเนี่ยฮะ
พี่บีตามสาวไปแล้วค่ะสาวที่สัมภาษณ์เนี่ยสองสามคน
ที่เมื่อกี้แฟนคลับตรงนั้นนะ
ใช่เห็นว่าน่ารักดีก็เลยทิ้งน้องสองคนทำงานหนักลำบากลำบาก
อ้าว ไปเลย โอ้โห มาสายกลับเร็วต่างหาก
เออใช่ตัดเงินเดือนเลยค่ะตัดเงินเดือน
ไม่ไม่ดีแล้วไม่ดีเนาะ เนาะ
เนาะอ้าวเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันดีกว่าช่วงหน้ามีมวยให้ดู
ใช่พักดีกว่า มีมวยเหมือนเดิม
ค่ะกับโลกกำปั้นกับอภุญเพชรค่ะ
สักครู่ครับ